แม่ย่าไปไสนะ
ย่าไปหลิ้น
ไปลิ้น
โดย
เอาแล้ว
ไปลิ้นอยู่ไสนะ
พ่อเฒ่าลองพาไปหลิ้นอยู่หลัก10แถวเรือนแม่หล้า
เอาแล้ว
ไปซื้อข้าวแล้วก็เอาไปแปลงรถถีบ
ได้แปลงนะบ่
ยัง
แม่ย่าไปจวดแต่มันสีได้แปลงอยู่บ่บาด เจ้าคือบุกักไว้จักแสนสองแสนเอาไปแปลงรถฮะถ้าอยากขี่รถถีบก็ต้องเอาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
ย่าบ่ให้
ย่าบ่ให้
โดย
โอ้ยว่าซั่นแต่
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี
คือบ่
พ่อแม่พี่น้องปาลงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ ภาพมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยกา พบเจอกันอยู่ที่เฮือนน้องส้มโอเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละมาพบมาพ้อน้องเพิ่นกาล่าสุดกาตั้งแต่มื้อที่ว่ามาปิดค่าฟืนค่าไฟให้พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เข้าไปโอ้ไปลมไปดินไปหัวน้ำน้องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย มากะบ่ค่อยพ้อเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โดย อ่ะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเสียงไมค์กะ
ตามไปบอก
อยากมีปัญหาแล้วพี่น้องเนาะไมค์แบตเสื่อม กะบัตรได้บัตรบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนเด้พี่น้องเอ้ย ใส่กุญแจเฮือนไว้เจหัวไว้
อ่ะจะได้สาวนวล
ถึงจะมาดำอ่ะ
เข้าได้อยู่บ่นะ
ใส่เด้บัดนี้เนาะไผเนาะอยู่เฮือนนี่เนาะ
โตโห
ตัวผู้
เฮ็ดให้กว่าคนบ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่เนาะ
ยังดีอยู่ในก้นถังบ่
สบายดี
โดยอีหละ
ยังอันนี้อยู่พากันอยู่เฮือนแบบพากันหลบกุญแจหัวไว้
คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า
แม่ย่าบ่อยู่
อันนี้แผนการไม่ยากบ่บอกนี่
โดย
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วไม่ยากเนาะชั่วโมง
โอ้ เราก็รอบคอบอยู่ได้สะเนาะ เอาคนในมาให้อัน ออกเด้คนนอกเข้าบ่ได้เด้
โดย เงินโจรเขามาปุ้นบ่ ฮะ เอา
โดยสบายดีสบายดี
โดยลูกหล่ะ
ยังอันนี้
ใช้มีหยังอันนี้
ขายเสื้อผ้าบ่บัดนี้
มันสิแห้งอยู่บ่ล่ะหึ
เอา
คือบ่ตากพึ่งๆไกลๆออกกันแน่
คนละว่าเราขายเสื้อผ้าเด้
คือบ่ห้อยตามหัวตามหยังผู้อีล่ะเฮ็ดสิมันสิแห้งอยู่บ่ล่ะหึ
เอาออกไปนอกแล้วฝนมันเที่ยวตกอยู่
อืม
เสื้อผ้าดีๆเด้อว่ะ
ฮาเตอร์ดีพะนะ
ลองมึงดูหาสุโบ
<laughs>
ลองมึงดูผ่านอยู่บ่
สมมุติขายเสื้อผ้าบ่
เออสมมุติว่าขายเสื้อผ้า
เอาเทสเทส <laughs> อ่ะน้องหลอดระวังด้วยนี่สมมุติว่าขายเสื้อผ้านำกันเนี่ยเอา
เอาสมมุติว่าแม่นวลเป็นแม่ค้านี่
บ้าลูกค้าสุเว้ย <laughs> โอ้ยสาวนวลนี่ก็ได้
เออลูกค้า <laughs> ลูกค้ากายมาแล้วจะสิเอิ้นมาได้ไร หืม จุโม
เสือเล
อ๋อ
เสียเด้
แสดงว่าขายของเล่ เสือเล่ว่าซั่น
เอ้ย
เออ
มาพี่จะบ่ขึ้นไปได้เสียผาอันนี้ย่างอยู่แบบนี้
เสือเล่นะเรากำลังจะเอาเสือเล่ให้นะ
อืมเลี้ยงอะนะเฮ็ดหยังกินอะนะ
ต้มหน่อไม้
โอ้กุลุกุคั่วอยู่ไผสิแกงให้กินอันนี้
แม่ย่า
เอาแต่ว่าแม่ย่าไปตลาด
แม่ย่าไปหลิ้นซื่อๆ
โอ
ไปหลิ้น
้ยมันอันนั้นแหละล่ะมันจืดแล้วอันนี้
นี่คือหน่อยให้ละไม่ไก่ละ
ไม่น้อยเดียวคือมีแต่แหนงนอมัน
เอ้านั่งน้ำกันพี่ลูกละ แม่ยาไปใส่นะ
แม่ย่าไปหลิ้น
ไปลิ้น
โดย
เอาแล้ว
อัน
ไปลิ้นอยู่ไสนะ
พ่อเฒ่าลองพาไปหลิ้นอยู่หลัก10แถวเรือนแม่หล้า
อ้าวแล้วว่ะ
นั่งดีๆลูกละ
คือว่าไปลิ้นอ่ะเว้าแนวอันคือคนบ่มีเวียกแท้นี่ หึ
ไปอันนั้นไปกินแกงหน่อไม้
อยู่เฮือนก็ต้มหน่อไม้ ไปพุ่นไปกินแกงหน่อไม้
กับแม่ย่าแม่ย่าก็ไปตลาดเลย
เอา อืม เพิ่นไปซื้อหยังอีหล่ะอยู่ตลาด
ยังบ่รู้เพิ่นบ่ได้บอก
อืม
บ่มีแนวกินบ่
โดย
อืม
มีอยู่แนวกินน่ะแต่ว่า
เอ้า
แม่ย่าไปซื้อหยังก็บ่รู้แม่ย่าบ่ได้บอก
อืม
ไปไสแม่ย่าบ่บอกเลยอัน
โดยมีแต่บอกว่าถ้าไปน่ะล็อก ตู้รั้วไว้เด้อว่า
อ้าว แต่ซุมเจ้าคือบ่ได้ไปไสคือล็อกไว้ซะ
อืม
แม่ย่าให้ล็อกไว้
อืม
ขังตัวเองไว้
อืมจะมาอู่เจ้าของทะบัดหึ
โอ้ย ความรอบคอบของแม่ย่าคือล็อกรั้วไว้
โดย
คนนอกก็บ่ให้เข้าคนในก็บ่ให้ออก
บ่เราย้านหมูหมาเป็ดไก่เราเสียก็จะสิล็อกไว้
ปานนั้นติ
อืม
ย้านไก่ออก
นั่นเด้
เออ มัดเอามัดเอาบ่ได้บ่มัดเอาน้ำจังคือเฮ้ยคนอยู่บัดดอกกุญแจไว้มันบ่คือนะแม่นวนวะ
อืม
อืม
แล้วเพิ่นได้บอกว่าสิกลับมาประมาณช่วงใดซิล่ะ
บ่ได้บอก
บ่ได้รู้
โดย
มีแต่มื้ออันช่วงใดเพิ่นกลับมาก็คือช่วงนั้น
โดย
เอ
อืม
อ
ยังคือเสื้อกระโปรงงามแท้มื้อนี่ บ่
เจ้าหญิงอะ
เออจะหญิงออนล่า
เจ้าหญิงออนไลน์ อ้าวคุยเจ้าหญิงอยู่เจียวบันออนล่า
<laughs> เอ้าเห็นบ่แล้วบ่เซลบ่ซาวหั่นแหละจะหญิงออนล่า
เบิ่งซีรีส์หลาย
เออเอาเด็กน้อยมักเบิ่งเด้อเนาะสมโอ
เออ เอ
โดย
ได้ยินนำบ่สมโอ
อ
ได้ยิน
นั่นเด้สมโอยังได้ยิน
อะไรแสดงว่าข่อยตกเทรนด์
อ้าวเนาะ
เออ
จะหญิงออนล่ามาแล้ว
อ้าว
<laughs> อ้าวบ่ต้องอมแขวได้หัวแล้วได้แม่นวนว่าให้หัว
อาโก ย อืม
เออ เอาเป็นอะไรคือเห็นข่าวอยู่นะเมื่อวานนี่ ฮะ เห็นข่าวดีนะเมื่อวานนี่ไผมาแจ้งข่าวดีเมื่อวานนี่
บ่ที่
ประเทศ แจ้งข่าวดีเรื่องหยังอะนะ
เพิ่นซื้อข้าวมาให้
โอ้ หนึ่งกระสอบ
โดย
เงินจักแสน
520,000
โอ
โอ้
้ วันนี้แม่ย่าจวดไปเลยมื้อนี้
โดย
ได้เงินหาแสนชาติแล้วจวดอ่ะ
ไผเป็นคนหามเงิน520,000นะ
ขาน้อย
โอ้ฮะได้ให้แม่ย่ากำไว้
โดย เพิ่นว่าให้อันเอาไว้ซื้อข้าวแล้วก็เอาไปแปลงรถถีบ
ได้แปลงนะบ่
ยัง
แม่ย่าไปจวดแต่มันสีได้แปลงอยู่บ่บาด เจ้าคือบุกักไว้จักแสนสองแสนเอาไปแปลงรถฮะถ้าอยากขี่รถถีบก็ต้องเอาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
ย่าบ่ให้
ย่าบ่ให้
โดย ขนาดขน่อยกัก20,000 กีบก็เอามาให้อยู่
อืม
เว้าอีดีละนี่
โดย
ตายแล้วซะมีนอนสั่งสอนเนาะก่อนบ่ ถือเสงใหญ่มาโลดสั่งสอนเนาะนี่ <laughs> เนาะอังดอดเนาะบ่ได้สั่งสอนหลานได้สั่งสอนตัวเองบ่ได้อะนะ ก่อ20,000เราเอาคืนฉันบ่
โดย
โอ้ยตายแล้วมัน มีหยังสันเดียวกินจะว่ามีนะมีหยังนะ ชิ้นหมู
ไข่
ไข่ไก่
โดย
แล้วมันยังอีกมี
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องโรซ่า
โดย
เห็นบ่ปลากระป๋องโรซ่ามันว่าไปแล้วมัน <laughs>
ปลากระป๋องสามแม่ครัว
บัดนี้อันเห็นเราไปแล้วเจ้าบ่ได้ถามเตี้ยว่าแม่ย่าไปทางไหนเฮาไปนำแหน่ซั่นบ่ได้บ้าบ่
ว่าแต่ว่าแม่ย่าว่าบ่เบิ่งไกลแล้วว่า
เอาเด้เบิ่งว่าสิ
แม่ย่าว่าให้อยู่นักรถย่า
ฮะ นักรถ
โดย
อ้าวแล้วเจ้าขี่รถเพิ่นบ่นักบ่ว่าซั่น บ่ได้ถามเราคืนบ่
บ่ได้ถาม
คักนะแม่นวลก็เนาะ
อืม
บอกยอดนี่ โย่เห็นเนาะจะคนจะไปนะ
มีเมียเรากับเราแล้วก็ลูกเราสองคน
แม่ย่าบ่โทรหาเราหรือเรามาสู่แม่ย่า
เรามาสู่เมีย
นัด
แต่ว่า อาจสิเป็นแม่ย่าโทรหาเราเนาะ
บ่เช้าเราโทรมาเอง
อืม
แล้วเราว่า
ไผก็โทรมา
พ่อเฒ่าลอง เราถามว่าสิไปอยู่บ่วะไปตลาด ไปหลินบ่ไปตลาด เมียว่าไป
อืม
ไปแล้วก็ถาว่างๆไปกินอันแกงหน่อไม้อยู่เฮือนแม่ละเหรอ
อืมแล้วไม่ล่ะตุ้ยบ่
ละจอย
ละจอย
โดย
โอ้ได้อยู่ต้นกระทันฮะ
โดย
อืม ອ້າວ ແນວໃດບາດ แม่ย่านี่เก็บเงินบ่อยู่เด้ แม่ย่าส้มโอนี่ ได้เงินมีแต่อยากไปเนาะ
ໂດຍ.
โอ้ ห้าวอดี ส่ำสาวส่ำน้อย
ເອົ້າ ລາວກໍ <laughs> ຖືກຊ່ວງ <laughs> ຖືກຊ່ວງໄດ້ເດ້ ໃຫ້ລາວໄປແນ່ ລາວກໍໄດ້.
ບໍ່ ส้มโอ ຫ້າວສ່ຳສາວສ່ຳນ້ອຍເນາະ.
ເພິ່ນໄດ້ເງິນມາເທື່ອໃດ ເພິ່ນໄປຕະຫຼອດບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ບາງທີກໍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ດຽວລາວເຫັນເງິນນະ ລາວຮ້ອນນະ ແບບຢາກໄປຢາກຫຍັງໄປຊີ້ນະເນາະ. ຫຼືວ່າຄົນມັກຫຼິ້ນມັກທ່ຽວບໍ່ລະ? ຫຶ? ປົກກະຕິລາວກໍມັກທ່ຽວມັກຫຼິ້ນບໍ່?
ບໍ່.
ອ້າວ.
ໝູ່ຊວນໄປໃສລາວກໍໄປ ຖ້າບາງມື້ລາວຄາວຽກລາວກໍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ປົກກະຕິຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປເນາະ.
ໂດຍ. ໄປຫົວນຳເພິ່ນ.
ເອີ ໄປຫຼິ້ນໄປຫົວ. ລາວຄືບໍ່ເກັບເງິນນະ ໄວ້ໂຍກຍ້າຍອັນທີ່ຢູ່ຫັ້ນມາຢູ່ບ້ານໂພນສິມນີ້ໃຫ້ມັນເປັນຖາວອນເລີຍ. ຮະ? ລາວຊິມາຕອນໃດນີ້ນະ?
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ເອີ ຄັນໄດ້ອອກໄປແລ້ວກໍບໍ່ເສຍໜ້ອຍກໍເສຍຫຼາຍແຫຼະ ຄັນໄດ້ອອກໄປມັນກໍຕ້ອງໄດ້ມີແນວຊື້ແນວຈ່າຍ.
ກໍຕ້ອງມາຮອບທ່ຽງເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເກີນຮອບທ່ຽງເນາະ ຫຼືຮອບບ່າຍນີ້.
ເອົ້າ ຝົນຕົກແລ້ວໄດ້ສະນວນແລ້ວບັດນີ້.
ເວລາມັນກໍເຊົາເອງ ຕົກແລ້ວກໍ
ຈັດໄປຊັ້ນ <laughs> ຕົກລົງມາເລີຍ.
ຕົກໜ້ອຍດຽວແລ້ວກໍເຊົາ ເຊົາແລ້ວກໍຕົກອີກ ຕົກອີກກໍເຊົາ.
ກິນຫຍັງ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງສາລະມື້ນີ້?
ກິນເຂົ້າກັບຂົ້ວຜັກໃສ່ໄຂ່ກັບລ່ອນ.
ໃຜເຮັດໃຫ້ກິນ?
ຂ້ານ້ອຍກັບນ້ອງຫຼອດ.
ໂອ້ ເຮັດກິນເອງ.
ເຮັດກິນເອງ. ຄືວ່າແມ່ຍ່າໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ໂດຍ. ເຊົ້າ ບໍ່ເຊົ້າປານໃດ ປະມານ 7 8 ໂມງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ລະໄປ?
ບໍ່ກິນ.
ກິນແລ້ວກໍໄປ.
ເປັນແນວໃດທາງອາເຈົ້າອີ່ລະ ໄດ້ໄປເຮັດການເຮັດງານແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໄປເຮັດ ໄປເກັບຮາກໄມ້ໄດ້ສອງມື້ແລ້ວ ເອົາ ບັດນີ້ເອົາເຈັບແອວ ເອົາວ່າຂໍພັກກ່ອນ ເອົາ.
ໄປສອງມື້ແລ້ວເຈັບແອວບັດນີ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ເງິນຈັກແສນນະ?
ໄດ້ 200,000.
ໄດ້ 200,000.
ໂດຍ.
ໃຫ້ແມ່ຍ່າບໍ່?
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເອົາເກັບໄວ້ ບໍ່ໄດ້ເກັບ?
ໃຫ້ແມ່ຍ່າ ແລ້ວກໍແມ່ຍ່າໃຫ້ເອົາ 50.
ທີ່ໄດ້ 10 20 ພັນລາວ
ໄດ້ 10 20 ພັນ. ປານ ຜູ້ອອກແຮງງານໄດ້ເງິນ 50 ຜູ້ບໍ່ອອກແຮງງານໄດ້ 150,000. ລາວເກັບໄວ້ເປັນເສົາຫຼັກເລີຍເນາະ. ໃຊ້ຈ່າຍຄອບຄົວ
ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳເນາະ ຂອງຢູ່ຂອງກິນມາແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເດ.
ຖືວ່າເຂົ້ານີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍເດ້ເນາະ ນ້ອງລະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນວນມາໃຫ້ຈັກໂລ ຈື່ຢູ່ບໍ່?
ซื้อบ่ ซื้อ 40 โล
เดี๋ยวอันพอเทมาให้เท่าไรบัด
50 โล
อันเด 90 โลเลยยังอีก10
โอ้
โลบ่ฮอด100 โล
เหยียบเดือนปลาย2 เดือนพุ่นแหล้วเนาะคันกินก็ได้
บัดนี้อันพ่อแม่เจ้าได้สับบ่ได้มาเยี่ยมมายามซุมเจ้าบ่
มา
เอามาเมื่อใดอะนะ
มื้อวันที่ 21เรามา
มาเบิดสองผัวเมียบ่
โดยอ้ายก็มา
เออแล้วมาหยังนะ
มาหลิ้น
มาดิน
โดยเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นว่าคิดฮอดเพิ่นว่า
บ่เห็นจะว่าเห็นข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆบ่จ้าแม่จึงมาเยี่ยมมัน
มาเพิ่นบ่ได้เอาข้าวเมือบ่
บ่
เออ
แม่ย่าบ่ให้บ่หรือว่าได
แล้วก็แม่ขาน้อยก็เอาเงินมาให้แม่ย่า100,000ให้ขาน้อย 30
อืม
น้องดอดได้อยู่บ่น้องดอด
ได้คือกัน
แม่บ่เอาให้นะ
โดย
กอดแม่อยู่บ่
กอด
โอ้ยอยากอยู่อยู่บ่นำแม่ฮะ ฮะ เอาแม่นวลถามจากใจใจเจ้าสมโออยากอยู่อยู่บ่กับแม่ หึ แล้วตอบบ่ได้ซ้ำบัด มีหยังเด้ข้างบัด น้องดอดได้ใส่อยากอยู่บ่กับแม่กับพ่อ ฮะ
บ่รู้
บ่ฮู้บอกบ่ถูก
โดย
หรือว่าเคยอยู่นำแม่ย่าแหละออกจากแม่ย่าบ่ได้บ่
คือเว้า
โดย
ก็ได้
บ่นะแม่นวลฮู้นะนี่นะฮู้แล้วฮู้แล้ว
น่า
<laughs> มันเดือดซ้ายเดือดขวาฮู้แล้ว
<laughs>
แม่ย่าเคยเว้าอยู่ข้างก่อนแม่นบ่ถ้าว่าไปอยู่นำแม่นี่เฮือนหลังนี้เราสิบ่ให้แม่นบ่
โดย
อันนี้เราเอาข้อตัวนี้อ้างเด้ ถ้าส่งคนไปอยู่กับพ่อกับแม่เลยคือสิบ่ได้เฮือนกับดินเพิ่นเว้า แม่นบ่สมโอ
โดย
ย่านจังได้สื่อเจ้าเนาะเพิ่นมอบให้เจ้าได้ละเลี้ยงดูกับแม่ย่าอยู่ไปอยู่มาเอียงก็ ที่สีทองทองแม่นทองบ่เหลื่อมๆ
ทองเก้า
ของเจ้ากับน้องดอดเฮือนน่ะผู้ใหญ่เพิ่นให้ อันนี้ก็คือถามจากใจชื่อเนาะ ถ้าว่าสิไปอยู่กับแม่สั่งบัดคือว่าได้ปะเฮือนหลังนี้บัด
โดย โดย
ถ้ากับคิดฮอดก็ไปเยี่ยมไปหาเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
ไปมาหาสู่หั้นแหละ ไปขี่รถจักรบ่มาหา
ซาเล้ง
โอ้พอ
จัก
รถซาเล้งพอจะบ่
โดยอันบ่อนเฮ็ดเวียกเพิ่นบอกว่า
จัก
ให้พ่อเขาน้อยขี่ไปเฮ็ดเวียก แล้วพ่อเขาน้อยก็ คิดฮอดแล้วก็เลยมาเยี่ยม ตอน
จักคนเพิ่นมาล่ะ
มาสามคนทั้งอ้าย
โอ
ทั้งแม่ทั้ง้พ่อ ตอนทำอิฐน่ะอ้ายแหละอยากมาเอง
โอ้
ไอ้โมแม่นบ่
โดย
อืม ส้มโอก็คือผู้หนึ่ง บัดผู้นี้บัดคือผู้หนึ่ง บัดชื่อโมก็คือผู้หนึ่งเด้
อืม
แค่ลูกคนละพ่อแม่นวลวะ
แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันอยู่บ่ล่ะ
แม่เดียว แม่เดียว หาย่านคนละพ่อเด้นี่
อืม
ซุมเจ้าคิดว่าแม่นวลอยู่บ่ ถามอยู่บ่ ถามแม่อยู่บ่
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
โดย
เพราะว่าลาวเอาหลายผัวนะ
เออ
คือส้มโอแบบขาวๆ น้อยๆ เนี่ย ผู้นั้นบัดคืออันน่ะ กิ๊กโกกิ๊กกาไปพูดแล้ว
ตายห่าบาดนี้ กิ๊กโก
เอ๊ะ นะ ดูตัวอยู่แล้วว่ะ น้องหลอด <laughs> หัว เป็นไดเกิบใส่อยู่บ่
คอขาดแล้ว
ฮะ
คอขาด ขาดแล้ว
คอขาด
โอ้ย ตาย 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 ฉิบหายไม้มอดบาดนี่
มันหลุดอยู่
มันเป็นแนวใดบาดนี่
เป็นแนวใด
เป็นแนวใดที่ให้เกิบขาดบาดนี่ ซื้อตั้งว่า 140,000 150,000 โอ้
บ่ฮู้ ขนาดย่างอยู่แล้วมันโดด
พลิก พลิกบ่
โดย
โอ้ ว่าแล้ว
อย่ามันอันนี้เลยสาวนวล ว่ามันเป็นกาวซิ มันบ่อยากมัน ต้องเนาะ ระดับน้องหลอดถือนี่ต้องมีอันฮูทางลุ่มหั้นนะ มันจังมัน
เอากาวมะนาวเนาะ
เออ
เกิบกาวมะนาวได้ถูกต้องกับเจ้า
บ่ กับอันนี้มันเป็นกาวเลย มันจะขาดไวนะ
มันบ่ให้ถึงน้ำได้
เออ คันถืกน้ำถืกอันนี้มันก็จะขาดไว มันคั่วเด้ กาวมันคั่ว บ่แม่นว่ามันขาดดอก กาวมันคั่ว
กาวคั่ว อันนี้บ่ ลาวไปหลูดอันขี้อันหยังก็ย่างไปทางอันดินทราย ดินทรายมันหลูด
มันจูบ เดี๋ยวดึกขึ้นบักแฮง คอขาดปุดบาดนี้
โอ้ย เจ้าบ่ปลดเกิบไปค่อยเอาขึ้นล่ะ เออ
หยิบเอา
ถิ่มละละ
บ่ถิ่มได้ หยิบเอา
หยิบเอาเด้อ เล็กตะปูตอกเอา
ได้ดอก หยิบเอา
เสียดายได้แม่นวลเนาะ
บ่ได้พอฮอดเดือนเนาะ
โอ้ย สิพอเดือนให้ได้
บ่พอฮอด 2 อาทิตย์ซะ
140,000 ได้น่ะ ถามรถตลาด 140,000 แล้วแหละ โพดโพ เอาพอหมั่นพอเหนียวเนาะ รุ่นบัก 300,000 พุ้นเนาะ มันจึงอยู่ คนนี่ล่ะ ไปแม่ปรุงหม้อหน่อไม้ไว้ จืดแล้วล่ะ
ถ้าไผมาแกงให้บัดนี้แม่เฒ่า แม่ย่า
โอ้ย แกงกินโลด บ่ถ่าเราก็ได้ เราไปส่ำนี้เลย หัวใบไม้พู้น
ลุง
ตำแล้วก็แกงโลดเลย มีหยังอะนะ
หมาตก
โอ้
โอ้ ส้มโอใส่ชุดกระโปรงนี่งามเนาะ
งามเด้ คนหุ่นน้อย
สูงเลยเด้อ ปีหน้านี่แฮงตื่นตาได้ ปีหน้า
สาวแล้ว ตะกี้แฮงน้อยเนาะ มาตะกี้เนาะ แต่เพิ่นอยู่ตูบนี่ ไปเบิ่งรถคลิปย้อนดังแม่นวลค่ะๆ
ดำ
น้อยๆ ดำๆ จ้อยๆ อันนี้มีสีมีวันได้
เออ เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะ เริ่มงามแล้ว มีเขียวมาแง่หนึ่งพอนะ
อ้ายเอ้ย น้องเป็นสาวแล้ว
ตอนน้อยเบิ่งคลิปเจ้าของอะ บ่ได้เจอเจ้าของ
อ้าว บ่จื่อเจ้าของเลย
แฮงคัก คนละคนเลยบ่ เขาสบายนี่ บ่จื่อเขาเจ้าของ
เป็นยังไงในแว่นเขาบ่แม่น
อย่าลืมแม่นวลเด้อ กายแถวนั้นก็แวะแน่ จักอยู่บ่บ้านโคกใหญ่ ฮะ
ทางบ่ฮู้
บ่เคยไปเนาะ
บ่เคยไปเคยผ่าน ว่าบ่ได้แล้วนะ คิดฮอดเจาะถึงเนาะ โอ้ย แวะไปหาดินนำแม่นวลก่อนว่า เพราะว่านั่นอยู่ได้เนาะ เอาผู้ไปเอาขนมไปในถุงอะนะ อยู่รถแม่นวลเด้อ
เอาอัน
เป็นหยังขานะ
ไม้มันขูด
ฮะ
ไม้มันขูด
ขูดแฮงบ่
ไม้ขูด
ใส่เบิ่งดูค่ะ
เจ็บขาในบ่
โอ้
โอ้ แข้ง
เจ็บ เจ็บอยู่นี่ มาเจ็บอยู่พี้
เอา
เออ
ไปเฮ็ดแนวใดอะนะ
ถึกเส้นบ่ ผลิกบ่ หรือแนวใด คือแต่ว่า
บ่ฮู้ แต่ขาน้อยย่างมาแล้วบัดนี้ ขาน้อยแล่นมาแล้วบัดนี้มันขูด ขาน้อยก็ล้ม ก็เจ็บเลย
โดย
อันนี้เด้อ สุดท้าย ถ้าว่าแม่นวลบ่พ้อแม่ย่า อยากฝากชุมเจ้าไว้เด้อ เงินคำที่เพิ่นให้ ให้เก็บไว้ จักหน่อยถึงเดือนถึงดาวไผพื้นมา บ่มีเสียให้เพิ่นยากเด้ เวลาได้นะ ให้รักษาไว้ เก็บไว้ ข้าวก็มีกินแล้ว แนวกินก็พอกินอยู่ อย่างมื้อนี้คือสิบ่ได้พ้อเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นหยังดอก อันถ้าแม่นวลก็หวังดีนำหั้นแหละ บ่อยากให้เห็นเงินแล้วไปซื้อไปทั่วทีปแหละ ยามใช้จ่ายสำคัญได้บัดบ่มีให้เพิ่นได้มันยากเด้
ยามเงินเบิดเนาะ
ฮู้แล้วบ่ว่าแม่นวลมาจ่ายค่าไฟให้นะ ฮู้แล้ว ไผเป็นคนบอก
แม่ย่า
เอาจังใดก็ฝากบอกลาวเด้อ
โดย
เก็บไว้ รักษาไว้ เงินคำมันหายาก เฮ็ดได้เฮาก็หาเงินบ่เก่ง เพิ่นให้แล้วก็ต้องเก็บไว้
จะเก็บออมรอมริบแล้วเนาะ
บ่แม่นเห็นเงินแล้วเราสิห้าวไปแบบนั้นบ่ได้เด้อล่ะเอ้ย
โดย
บ่แม่นเฮาสิได้มาตลอดได้ ผู้ใหญ่เพิ่นก็ โอ้ย เพิ่นเอ็นดูสงสารซุมเจ้า เพิ่นจึงซ่อยเข้ามาน่ะ
โดย
ຈັ່ງໃດກໍຊິປະມານນີ້ລະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ຂອງຕ້ອນຂອງຝາກ ທາງສາວມຸກ ແລ້ວກໍທາງສາວນວນເນາະ ທາງນ້ອງສົມໂອ ນ້ອງຫຼອດ. ຈັ່ງໃດແມ່ນວນກັບປ້າເດີ ບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນຕົກແລ້ວ ຝົນກໍໄລ່ກົ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປຍາມໃດກໍໄດ້. ມີແຕ່ວ່າຂໍມົກຂອບໃຈ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈ ກົດໄລກົດແຊ ເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນເນາະ ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.